สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อไล่สดกลุ่มปิดนาฬิตาไลครั้งที่ห้าสิบสามครับตรงกับวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พอดีนะครับ นี่ครับ จะพาพี่น้องมาชม วันนี้เอาจอ แอล อี ดี มาเต็มเวทีเลยครับจัดแบบอลังการกว่าเก่าเลยครับครับจอเต็มเวทีเลยโอ้สุดยอดดีๆครับ วันนี้นะครับ ข้างนอกก็เป็นนี่ครับ เป็นโต๊ะจีนครับล้อมรอบหน้าเวที วันนี้มี ตู้ลำโพง พี เอ เพิ่มเติม เพื่อความม่วนซื่นของพี่น้องเพิ่นมาชมหน้าเวทีครับนี่ครับมากิน ในงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะครับเนาะ นะครับทีมงานแห่เขากลับมาพอดีครับทีมงานแห่ก็กลับมาแล้วนี่ครับกำลัง ครับหนาโอ้ยโต๊ะจีนแบบหลายครับอ่ะ ระบบเสียงพับไอ้พี่เขาก็ลงให้แบบนี้ สำหรับผู้มักม่วนครับมักเต้นมักเดาเอามาเรื่องจัดการไปเลยครับ นี่ครับมาเบิ่งจอ แอล อี ดี ครับป๊าดจอ แอล อี ดี สุดยอดดีครับ มาเป็นคักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบนครับนี่ครับจอ แอล อี ดี เฮาสุดยอดดีครับ ระบบจอ แอล อี ดี จัดเต็มเวทีเลยครับนี่ครับกำลังเช็คระบบ จอ แอล อี ดี อยู่ครับอ่านี่ครับจอ แอล อี ดี ป๊าดมาหลายทูนะครับ ทุกครั้งสิบ่หลายปานนี้นะครับ แม่นบ่เฮ้ยหรือหลายกว่านี้โอ้ ไม่กว่านี้เนาะ โอ้ บ่หลายปานนี้หรอกครับงวดนี้พุ่นนะครับเต็มเวทีเลยครับมีแต่จอ แอล อี ดี ครับ ไฟแสงสีเขาบ่ต้องใส่หลายก็ได้เด้อจอเป็นหลายอยู่ จอรุ่นนี้เพิ่นเอามาใหม่นี่จอ จอรุ่นนี้ครับ ถ้าถือฝนนี่ยิ่งชัดเจนครับ จอรุ่นใหม่ของเพิ่นเอามาเนี่ย ถือฝนนี่บ่มีปัญหาครับ
งานประกวดน้องการน้องการเรียนโกจีน
นะครับทีมงานแห่ก็มาแล้วครับทีมงานแดนเซอร์เฮาไปแห่ แห่บั้งไฟไปวัด กลับมาแล้ว นี่ครับจอ แอล อี ดี ของเราโอ้อลังการงานสร้างดีครับจอ สุดยอดครับจัดยิ่งใหญ่มากครับงานนี้ นี่ครับ จัดให้ยิ่งใหญ่เพราะว่ามันเป็นวันงานมันตรงกับวันเกิด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะครับเนาะนี่ครับครบยี่สิบสองปีบริบูรณ์มาสั่น นะครับจอ แอล อี ดี เต็มพิกัด แล้วก็ต่อไปจอม้วนนี้ก็สิไป อยู่บนเวที เวทีใหญ่ของเราแล้วก็สิเป็นเฮ็ดเป็น แท่นฉากว่าสั่นอ่าโครงการ นะครับมันจะเฮ็ดเป็นเป็นระบบแท่นฉากครับพอเปลี่ยนเป็นรูปนั้นรูปนี้ได้เนาะครับเนาะก็สุดยอดครับอลังการแน่นอนครับ ครับจอเต็มเวที นะครับเราก็ต้องทดสอบ เพราะว่าจอเพิ่งมาใหม่เราก็ต้องมาทดสอบครับ เพื่อ บ่ให้ผิดพลาด ช่วงเด่นเนาะครับเนาะนี่ครับโอ้ทีมงานเรา มาแต่เมื่อคืนเหมือนครับทีมจอเนี่ยเขาจะติดตั้งแล้ว แต่เมื่อคืนก็ บ่ทันติดตั้งให้นอนนอนเนาะโอ้แต่เมื่อคืนนอนบ่แม่นครับบ่ทันติดตั้งนะครับเด้อติดตั้งยามมื้อเช้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอ้ยคือหลายแท้นับบ่บาทบ่ไหวได้จอ เดือมตาแท้บาทนี่ เครื่องปั่นเฮาไฟพ่อบ่เนาะบ่ใส่เครื่องปั่นสองตัวมาบาทนี่ สงสัยใส่เครื่องปั่นสองตัวนะครับได้พอไฟ จอ แอล อี ดี เฮาหลายครับ ยอดครับ อลังการงานสร้าง เพราะว่าต้องสร้างความอลังการขึ้นได้ครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ สมกับคนซื้อบัตรเข้ามา อ่านะครับก็เป็นบรรยากาศ ในการทำอาหารของโตโจจีนครับ เสียดายเด้พวกผมนั่งบ่ได้ครับเพราะว่าเป็นทีมงาน เป็นคนเป็นคนอีสานครับนั่งโต๊ะจีนบ่ได้หรอกครับสงสัยสิได้ปูสาดเอาครับเพราะว่ามันจัง สมกับคนอีสานเนาะครับเนาะ <laughs> อ่านี่ครับ เบามวนไปสนะครับนี่ครับ ทีมงาน ทีมงานโต๊ะโจกโต๊ะจีนกับมานะครับโอ้เสียดายเลยครับทีมงานผม มาเรื่องงดกินเหล้าครับบ่ให้กินหยังทั้งสิ้นครับเพราะว่า พรุ่งนี้จะเดินทางต่อไปที่อุดรธานี อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับไป ลงให้กับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกับน้องยูกิครับผม พบพอกันอยู่ทางอุดรธานีนะครับเด้ออำเภอหนองหานครับ หน้าที่ว่าการอำเภอหนองหานนะครับเด้อพอกันนี่นะครับ ครับอ่า โอ้ ยอดครับอลังการแน่นอนครับสำหรับจอ แอล อี ดี คืนนี้ ถ้าชมด้วยครับพี่น้อง ว่าจะสุดยอดสำใด เมื่อแน่ เห็นสำเนียงว่าพ่องวดหน้าเอาหลายกว่านี้ครับ สามารถจัดได้ครับว่าจะเพิ่นจ้าง จ้างหลายกว่านี้ก็ได้ครับ โอ้ โอ้ผมเห็นกับว่ามันคักแต่ผมยังไม่ทันได้เปิดได้ครับนี่ถ้าเปิดขึ้นมานี่สิคักสำใด อ้าวรอติดตามชมนะครับ เพราะว่า อย่างนั้นเราเอาจอรุ่นใหม่มาครับรุ่นนี้ถึกฝนมาเป็นยังนอกอย่างนั้นเนาะ
ข้าวกันฝนข้าว
รุ่นนี้กันฝนครับถึกฝนนี่แห้ง
แห้งชาติบ่อย
แห้งชัดเจนครับผม
โอ้แล้วครับ
โอ้ยอลังการไหน ด้านข้างนี่มีอยู่ข้างละห้าจอเป็นสิบ ข้างหลังอีก ปกติมันจะมีแต่ข้างหลังแหละครับมีสองจอแค่ไหนเลยครับมาเนี่ยมาเพิ่มอีกเต็ม ว่าอายุก็หลายแต่เต็มรถหมดเลยครับ
เปาเปา ไม่ตายแล้วผ้าหลุด
ครับ รอติดตามชมนะครับเด้อ ส่วนนี้ก่อนนี่ครับ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่การแสดง บรรยากาศนี่นะครับ ผมกำลังตกแต่งทางออกทางเขาครับ ทางเขาก็ตกแต่งแบบอย่างสวยงาม มีโต๊ะจีน พร้อม โต๊ะจีนอลังการโอ้สุดยอดเลยครับแมลง แมลง สุดยอดวะครับจอ แอล อี ดี ระบบไฟแสงสีเฮาก็สุดยอดครับพุ่นนะครับ เอาไปพุ่นนะเอาไปใส่อยู่เทิงพุ่นนะครับ เชื่อมเล็กอยู่เทิงพุ่นครับ บ่บ่ต้องตั้งนั่งร้านที่เก่าเพราะว่ามันจะกีดขวางทางเดินลงไปนะครับเรื่องมันเออต่อไปอนาคตก็สิเฮ็ดคานไฟครับติดกับเหล็กไปเลยอ่าติดคานไฟติดไว้กับเหล็ก พอให้ทีมงานเอาไฟไปติด นะครับเนาะมันจัง เพราะว่า เขาเฮ็ดไอ้ กันสาดเข้ามามันก็เลยเฮ็ดให้แคบเข้ามาแล้วก็นั่งร้านเขาตั้งขึ้นบ่ได้เนาะครับเนาะก็ต้องใช้เหล็กเอาไปเหล็กเอาไปเชื่อมเป็นทัด เป็นคานไฟเนาะครับเนาะขึ้นมา แล้วก็จังสิเอาไฟไปติดตั้งนะครับแขวน แขนไฟเนาะครับเนาะแขนบีมขึ้นไปเพื่อความสวยงามคือจังข้างหลังครับ ข้างหลังคานไฟเขาขึ้นได้แต่ข้างหลังครับมันยังสูงครับขึ้นขึ้นอยู่ขนาดนี้มันต่ำครับผมพอสามารถขึ้นได้มันจะดูไม่ไม่สวยงามมันจะบังจอวางป้ายอ่าแต่ว่าค่อย พัฒนาไปเรื่อยครับงวดหน้าคงสิได้เฮ็ดมา ครับ คานไฟ สำหรับเอาไว้แขนบีมแขนไฟเนาะครับเนาะอ้าว
เห็นไหมบ่ไหนเห็นไหมบ่
ครับตอนนี้เฮาทีมงานจอ แอล อี ดี เฮากำลัง ทดสอบจอ แอล อี ดี นะครับก็ต้องทดสอบก่อนเนาะครับเนาะ ซ้ำสิเด่นสองทุ่มก็ให้มันเป๊ะครับ อ่าจะไม่มีปัญหาในการ เด่นเนาะครับเนาะอ่าทีมงาน
มีเบอร์อันวะ
อันนี้ครับอาจารย์เต้าเด่นไฟตรงนี้บ่ครับอาจารย์เต้าเนาะครับเนาะนี่นะครับไฟเฮาก็เด่นตรงนี้เนาะครับเนาะใกล้ๆโต๊ะจีนพอดีเพิ่นดิ้นหยังใหม่เฮาอย่าไปกินเด้อมันสิเมา เดี๋ยว
อยากจะเพิ่นบุรินมา
อ่ามันสิเดินทางทางไกลอยู่ครับอ่านี่
บอกเพิ่นเน้นมา
มิกเรามิกเซอร์เราก็อยู่นี่ บอร์ดไฟเฮาก็อยู่นี่ อ่าโหลโหลคือบ่ดังบ่โอ้ท่านได้เปิดเครื่องเนาะครับเนาะ ไม่บ่ท่านเปิดเครื่องไม่บ่ท่านดังครับผมอ่ะ อีกจักหน่อยจังสิเปิดครับอีกสักครู่ประมาณห้าหกโมงแลงครับก็สิเปิด check sound อาจารย์นักดนตรี check sound ไฟ check sound เสียง check sound จอ แอล อี ดี ครับปั่นไฟขึ้นมา อ่า ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ